สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมในวันนี้นะ วันนี้แตงโมอยู่กับตัวนี้เลยนะ โตโยต้า โคโรล่า อัลติส หนึ่งจุดหก จี คันนี้เป็นตัวท็อปเลยนะคะ ราคาตั้งขายคันนี้อยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ และตอนนี้ของเรานะมีโปรดอกเบี้ยพิเศษโดนใจหมดวันที่ สิบห้า กันยายนนี้เท่านั้นนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดห้าเก้า นะคะ และก็เรามีขับฟรีไปเลย เก้าสิบ วันนะคะ ส่งอีกที่ปีใหม่เลยนะคะสำหรับโปรขับฟรี เก้าสิบ วันนะคะ ใครนะคะที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะ รีบเลยนะ รีบโทรเข้าหาแตงโมได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สาม ห้า แปด ห้า ห้า เจ็ด หนึ่ง ค่ะ อ่าทุกคนเรามาต่อกันที่เจ้าตัวรถนะคะ คันนี้อย่างที่บอกว่าเป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ ทุกคน โอ้โห สวยๆเลยคันนี้นะ มาเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ได้ตัวท็อปด้วยนะคะ ด้านนอกด้านในถือว่าแบบไม่มีช้ำเลยนะคะ รอยขีดข่วนไม่มีเลยนะคะ ทุกคน ของเรารับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้อย่างแน่นอนนะคะ ตรงกระจังหน้าของคันนี้นะคะ กระจังหน้าคันนี้จะเป็นสีเงินโครเมียมหนึ่งขีดแบบนี้สวยๆเลยนะ แล้วก็มีโลโก้อ่าโตโยต้าใหญ่ๆแบบนี้ มาพร้อมป้ายทะเบียน แปด กไก่ออ่าง เก้าเจ็ดศูนย์ กรุงเทพมหานครไว้ใช้งานเลยนะคะสำหรับใครที่ได้ไปนะ ได้ป้ายกรุงเทพไว้ใช้งานนะคะ และก็ตรงไฟหน้านะคะ โคมไฟหน้านะ ยังแบบใสๆใช้งานได้แบบยาวๆไปเลย เป็นไฟหลอดไส้คู่นะคะ มาพร้อมไฟ daytime ตรงนี้นะทุกคน โอ้โห สวยๆเลยนะสำหรับคันนี้เนาะ ลวดลายด้านหน้า ไม่มีร่องรอยใดๆเลยนะคะ ทุกคน รถของเราไม่มีชนอย่างแน่นอนนะคะ เรา รถเรามีที่ไปที่มาทุกคันนะคะ ประวัติศูนย์ทุกคันสามารถเช็คศูนย์ใกล้บ้านทั่วประเทศได้นะคะ ออกรถกับเราไปไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ปัญหาจุกจิกอย่างแน่นอนนะคะ เรารับประกันโครงสร้างเนาะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้กับสีกรอมาอย่างแน่นอนนะคะ ดูนะคะ เส้นตรงด้านข้างนะคะ ทุกคน ดูเส้นตรงด้านข้างตรงๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีรอยลักยงลักยิ้มใดๆเลยนะ รอยตะเข็บรอยต่อแบบตรงๆแบบนี้สวยๆแบบนี้เลยนะ และมาดูซุ้มล้อกันนะคะ ทุกคน ซุ้มล้อเป็นล้อแม็กเดิมและแม็กแท้ของโรงงานนะคะ เป็นน็อตห้ารูแบบนี้นะคะ คันนี้นะได้ขอบล้อ สิบหก นะคะ ทุกคนสวยๆแบบนี้เลยนะ เรามาดูใต้ซุ้มล้อกันบ้างนะคะ ใต้ซุ้มล้อเป็นโช้คแท้โช้คเดิมนะคะ จากโรงงานนะคะ มีรอยแต้มจุดแต้มสีของโรงงานมานะคะ ทุกคนสวยๆแบบนี้เลยน็อตเดิมกิ๊บเดิมไม่มีขยับไม่มีไขเลยนะคะ ดูสังเกตดูน็อตนะคะ ทุกคนสวยๆแบบนี้นะคะ ทุกคนโอ้โหใครได้ไปถือว่าคุ้มมากเลยสำหรับคันนี้เนาะ ตัดมาดูที่กระจกมองข้างนะคะ กระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ ตัดกับสีดำตรงด้านล่างแบบนี้เลย มาพร้อมไฟเลี้ยวติดกับกระจกตรงนี้มานะคะ รถคันนี้นะเป็นกระจกพับไฟฟ้านะคะ ทุกคนสวยๆแบบนี้เลย และตรงขอบตรงนี้นะ แต่งโครเมียมมาหนึ่งขีดยาวๆแบบนี้เลยนะคะ จนสุดตรงนู้นนะคะ ทุกคน ที่จะเปิดประตูจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะ แต่งมาเป็นสีโครเมียมหนึ่งขีดอ่าทับแบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะ ส่วนกระจกนะคะ ทุกคนเป็นกระจกแท้กระจกเดิมจากโรงงานโตโยต้านะคะ ทุกคนมีสัญญาณเตือนนิรภัยนะคะ ทุกคนและก็คันนี้ติดฟิล์มมาแล้วเรียบร้อยนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ เดี๋ยวมาเปิดดูด้านในกันนะคะ เปิดเห็นด้านในนะคะ ด้านในจะแต่งมาเป็นสีเบจตัดกับสีดำแบบนี้สวยๆเลยนะสำหรับคันนี้ได้มาเป็นเบาะหนังด้วยนะคะอ่ะเรามาโฟกัสตรงประตูก่อนนะคะ ตรงประตูนะ จะมีปุ่มรับ ปรับกระจกอัตโนมัติหนึ่งอันนะคะ แล้วก็ปุ่มระบบเซ็นทรัลล็อกใช้งานได้ปกติเลยนะสำหรับปุ่มเนาะ ปุ่มระบบเซ็นทรัลล็อก โอ้โหสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็น็อตข้างประตูนะคะน็อตข้างประตูยังใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนเป็นน็อตแท้น็อตเดิมจากโรงงานนะคะ ไม่มีการร่องรอยการขยับการไขใดๆเลยนะคะ ตรวจได้นะรถเราประวัติศูนย์ทุกคันนะคะ เช็คศูนย์ใกล้บ้านทั่วประเทศได้นะคะ ส่วนที่สตาร์ทนะคะ ทุกคนปุ่มสตาร์ทจะเป็นปุ่ม push start แบบนี้นะคะสตาร์ทมือเนาะแบบนี้เลยนะ อันนี้ปุ่มปรับกระจกนะคะ ทุกคนสวยๆแบบนี้นะ เดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดู นี่เลยเลขไมล์แสนแปดนะคะ ทุกคนคันนี้สวยๆเลยนะ ฟังก์ชันแบบครบๆจบในคันเดียวนะคะ นี่สวยๆนะสำหรับคันนี้นะ ใครที่ต้องการรถไปใช้งานนะคะ ต้องคันนี้เลยนะคะ ทุกคน โหดูนะคะ ดูตรง หน้าจอตรงนี้เนาะเสียบ ยู เอส บี ได้นะคะ ฟังบลูทูธได้นะ แล้วก็เครื่องเล่นเสียงก็คือ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม แล้วก็ใส่แผ่น ซี ดี ดี วี ดี ได้นะคะ ทุกคนเบาะหนังเต็มๆแบบนี้นะ ดูนะ เบาะหนังเต็มๆเบาะหนังเต็มๆคือแบบโอ้โหทุกคนสวยมากเลยนะใครใครที่สนใจนะ อยากเป็นเจ้าของนะรีบโทรเข้ามาจับเข้ามาจองเป็นเจ้าของได้เลยนะคะ ดูไฟนะคะ ไฟตรงนี้นะยังแบบใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ทุกคนและก็ร่องรอยการเจิมด้านในนะคะ ไม่มีเลยนะ ไม่มีร่องรอยการเจิมใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ คือแบบคันนี้แบบครบจบในคันเดียวเลยก็ว่าได้นะ ใครนะคะที่อยากได้รถไปใช้งานนะคะ อยากได้มือสองสภาพดีนะคะ รถคัดเกรด เอ นะ ต้องบริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ ทุกคนเรารับประกันโครงสร้างนะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้อย่างแน่นอนนะ และก็พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ ทุกคนดูโหฟังก์ชันครบๆเลยนะคะ ดูคอนโซลหน้านะคะ ทุกคนแบบโอ้โหเรียบหรูดูแพงแบบนี้เลยนะ สวยๆแบบนี้ใครนะที่ต้องกำลังต้องการหารถไปใช้งานนะคะ ต้อง คันนี้เลยนะคะ ทุกคนของเราไม่มีการแบบย้อมแมวขายแน่นอน ไม่มีแท็กซงแท็กซี่เอามา เปลี่ยนสีแน่นอนนะคะ ทุกคนอันนี้เป็นรถแท้รถเดิมนะรถหน่วยงานรถปลดประจำการมานะ ทุกคนสวยๆแบบนี้เลยนะ ด้านในห้องผู้โดยสารนะคะ ทุกคนเป็นเบาะหนังเหมือนกันนะเบาะหนังสีเบจเลยนะ เต็มเต็มเบาะเต็มเต็มแบบนี้นะคะ ใครที่กำลังมองหารถไปใช้งานนะคะ เอาคันนี้ไปตัดสินใจดูนะคะ ทุกคนรีบเลยนะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นแบบเด็ดๆเยอะเลยนะคะ ก่อน สิบห้า กันยานะคะ เรามีโปรโมชั่นคือดอกเบี้ยพิเศษโดนใจนะคะใกล้จะหมดแล้วนะคะ อีกหนึ่งวันเท่านั้นนะคะ หมดโปรดอกเบี้ยพิเศษโดนใจเริ่มต้นที่ สองจุดห้าเก้า นะคะ ทุกคน และก็มีโปรขับฟรี เก้าสิบ วันนะ ส่งงวดอีกทีปีใหม่เลยนะคะ ทุกคน โอ้โห โปรโมชั่นเด็ดๆจากของเราไปนะคะ แถมใครดูคลิปนี้นะคะ แตงโมฟรีน้ำมันเต็มถังวันรับรถไปเลยนะคะ เอาอยากเซลแตงโมไปได้เลยนะคะ แค่เซลแตงโมนะ อ่ะทุกคนด้านหลังนะคะ ด้านหลังมีไฟทับทิมมาพร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน และก็ดูนะ ตรงนี้เขาแต่งโครเมียมมาแบบหนึ่งขีดใหญ่ๆเลยนะคะ นี่ ส่วนด้านในนะคะ ด้านในตรงนี้นะ ใส่ของได้แบบสบายๆเลย เก็บของได้เยอะเหมือนกันนะคะ ทุกคน ล้ออะไหล่แม่แรงครบๆนะคะนะคะคันนี้เส้นย่างมะพร้าวยังมีอยู่เลยนะคะ ของแท้ของเดิมจากโรงงานนะ ไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องกังวลเลยนะ เอารถกับบริษัทเพชรยนต์ของเราไปไม่มีปัญหาจุกจิกอย่างแน่นอนนะคะ และก็ดูนะคะน็อตด้านหลังนะ ไม่มีขยับไม่มีไขเลยน็อตแท้น็อตเดิมจากโรงงานนะคะ เม็ดอาร์คมๆแบบนี้นะคะ ใครนะที่กำลังมองหารถไปใช้งานรถสภาพดีสภาพสวยรถคัดเกรด เอ ต้องที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ และก็มาออกกับแตงโมได้นะทุกคนแตงโมฟรีน้ำมันเต็มถังวันรับรถไปเลยนะคะ แค่เซลแตงโมเท่านั้นนะคะ ย้ำเนาะและก็ มีของแถมให้อีกหนึ่งอย่างนะคะ สามารถเลือกได้เลยนะ อยากได้อะไรนะคะ สามารถบอกได้นะ ก่อนรถจะไปถึงมือลูกค้านะคะ เราดูแลให้อย่างแน่นอนนะคะ สภาพแบบสวยๆเลยนะ ดูรอย อ่าเส้นตรงด้านข้างนะคะ ข้างซ้ายกันบ้างนะคะ ตรงๆแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนไม่มีร่องรอยลักยงลักยิ้มใดๆทั้งสิ้นเลยนะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวแตงโมพาไปดูห้องเครื่องของคันนี้กันบ้างนะคะ